น้าแป๊ะสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้าแป๊ะครับสวัสดี
สวัสดีค่ะน้าแป๊ะสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะน้าแปะค่ะ
สวัสดีค่ะ
มาติดตามคนฝันแม่นครับ FC งวดที่ผ่านมาได้06เนาะครับ
06
ครับผม
โอ้เขาจะจะจังๆเลย
ครับผม
โอ้ยสมเพิ่นซาเพิ่นลือดีตอนนี้ว่าอยู่แถวบ้านยางอยู่อำเภอน้ำยืนนี่เลขเข้าหลายแฮงว่าซั่น
ครับ
สามตัวก็มีสองตัวมีแต่ผู้เข้าจะจะต่อเข้าตรงๆโอ้ยงวดนี้เด้นะแปะฝันว่าจังไดงวดนี้
ครับผม
ฝันว่าพี่นางนั่นเพิ่นมาบอกเลขเพิ่นทันได้ตายนะเพิ่นทันได้เสียชีวิตอยู่ เพิ่นถอยรถมาแบบแห้งจนสิดีก็เลยบ่ทัน
ถอยรถ
ถอยรถปิกอัพ
ถอยรถใหญ่นี่
แมน
รถกระบะ
อื
อืม
ครับผม
ม
อืมถอยออกมาบานนี้ ลงรถยางซกเซกซกเซกของคนพิการเนาะ
ครับ
อืมครับครับครับ
อืม บานนี้ ไปยังล่ะพี่นางเอาโศกมาให้เพิ่นว่า
อืมเอาโชคมาให้ครับผม
อืม อืม ห่วยจังไดท่านได้ตายคือมาบอกเลขตัวเนาะ
โอ้
บอก
ยัง
เพิ่นยังมีชีวิตอยู่บ่ครับนี่
ยังมีชีวิตอยู่
มี
อื
ครับครับ
อืม
ม
ยังมีชีวิตอยู่บ้านนี้เพิ่นว่าอันมีปากกากับอันกระดาษบ่สิเขียนเลขให้เพิ่นว่า
ครับ
เลขตัวไหนล่ะพี่นางว่า304เพิ่นว่า
304
304
อืมครับ
เพิ่นเขียนให้
เพิ่นเขียนให้อืม
อืมตามจริงเพิ่นก็มีรถมีเรืออีหลีบ่
มีอยู่แต่ว่าเพิ่นขับบ่เป็นเพิ่นลอย
โอ้ โอ้คนลอยคนพิการ
เออ เออเพิ่นเป็นลอย
อื ม
ครับ
แต่ว่าในความฝันฝันว่าเพิ่นถอยรถมาอย่างแฮงเลย
แม่น
อืมหอบโชคใหญ่มาเต็มคันรถครับผมอืม
อืม อืม
เพิ่นจักปีล่ะครับอายุเพิ่นนี่จักปีครับ
อายุเพิ่นจักปีวะ47หรือ48เนี่ย
อืม
อืม
47ย่าง48เนาะครับเนาะ
เออ
47ย่าง48
ครับ
เพิ่นถอยมาแห้งนะแปะเห็นทะเบียนรถเพิ่นบ่
เห็นกะทะเบียนตัวนี้ล่ะบ้านเพิ่นก็
โอ้ทะเบียนตัวเพิ่นเขียนให้นี่
เออกะตัวนี้ล่ะ
304นี่
เออ
โอ
อืม้
ตรงกันก็ที่เพิ่นเขียนให้
เออเนาะ
เออ ตรงกันเลย
อืม
เขียนให้ก็304 ทะเบียนรถก็304
อืม
ครับ
แต่ว่ามันแปลกแต่ว่าเป็นคนพิการนะครับผมเป็นหยังจังขับรถได้
อืมแปลกคือกันอยู่แต่ว่าเราขับบ่เป็นในตัวจริงที่แท้
อื ม
โอ้ครับครับบ่เป็น
อืม อืม
เพิ่นมาให้โชคครับ
เออเพิ่นมาให้โชค
เพิ่นมาให้โชคเนาะงวดที่ผ่านมานี่ไผมาบอกครับ06นี่ครับ
ไม่ใหญ่เฒ่าๆ
แม่ใหญ่เฒ่าๆ
อืม
เพิ่นมาแล้วบ่ครับงวดนี้
บ่เพิ่นทันได้มาอยู่
โอ้บ่ทันได้มา
แม่ใหญ่เฒ่าๆนี่เป็นผู้ใดเป็น
บ่ฮู้จักลาวเด้
โอ้
แล้วย่างซักมันก็เฒ่ามาเนาะ
อืม
ครับ
ผีผู้เฒ่ามาบอก
ครับ
โอ้งวดก่อนผีผู้เฒ่ามาบอก06แต่งวดนี้เป็นผีนางครับผม
อืม
ครับ
เป็นคนลอยเป็นคนพิการแต่ว่าแปลกว่าขับรถได้ถอยมาจากหยุดจะโลดว่าซั่น
อืม อืม
ว้ายทะเบียนรถ304มาเขียนให้ยังเขียนตัว304คือเก่าอยู่ครับผมท่านผู้ชมอ่ะ เนาะครับผมแสดงว่าเอาโชคใหญ่มาให้
ค่ะ
แม่นครับครับครับแม่นแล้วครับ
เนาะบ่าวแอมเนาะ ใส่รถกระบะมาจนเต็มท้ายรถครับผมเนาะ
อืม
โอ้ยลองเบิ่งเด้อครับผมท่านผู้ชมเลขตัวเดียวหางเดียว แคนแคน
304ตัดเลนเอาเนาะครับ
304ตัดเลนเอาครับผมท่านใดชื่นชอบถ้า
อืมตัดเลนเอา
ชมสำหรับคลิปนี้ก็มาสรุปตัวเลขของน้าแปะเนาะ304ค่ะฝันเห็นพี่สะใภ้ค่ะท่านผู้ชม
ชื่นชอบสามตัว
เขียนเลขให้304เนาะซ้ำบ่หนำยังถอยรถกระบะค่ะท่านผู้ชมอวยดากมาให้น้าแปะเบิ่งน้าแปะเห็นเลขทะเบียน304อีกคือกันค่ะ จังใดก็ให้ท่านผู้ชมทางบ้านโชคหมานกับตัวเลขของน้าแปะเนาะสำหรับคลิปนี้จ่าปอก็ขอฝากช่องค่ะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องจ่าปอค่ะถ้ามีตัวเลข เรื่องราวความฝันเด็ดๆอยู่ไสจ่าป้อก็สิไปติดตามมาฝาก FC ทางบ้านคือเก่าค่ะ แต่อย่าฟ้าวไปไสเนาะค่ะท่านผู้ชมมื้อนี้จ่าป้อมีของดีมาฝากค่ะ เป็นหนวดสีเพิงน่องช้างค่ะ ไปเบิ่งนำกันค่ะท่านผู้ชมไปค่ะหลวงปู่
เจริญเจริญพร
ค่ะ อันเว้าเรื่องคุณของสีเพิงน่องช้างแล้วก็เส้นผมแม่ธรณีให้ฟังแหน่ค่ะหลวงปู่
ก็เป็นมาคือการ ปลุกเสกออกมานี่สำหรับน้องสร้างนวดสร้างหรือเกี่ยวกับสร้างนี่คือจะเน้นไปทางการค้าขายในธุรกิจ เป็นเมตตามหานิยม ไปไสมาไสกษัตริย์มาวิธีไปบูชเทวดาคนรักสมรักษาคนให้เกียรติสร้างแต่ว่าผู้ใดนำไปบูชาพวกค้าขายหรืออยู่ในใส่ส่วนตัวในวิธีว่าในของในบ้านในเฮือนถือเป็นสิ่งมงคลอันสูงสุดคือน้ำสร้างส่วนเส้นผมแม่ธรณีบางของถิ่นก็เอิ้นแม่เส้นผมแม่ธรณีบางคนมันก็เอิ้นไปเป็นเครือเขาหลงมันจะมีตัวผู้กับตัวแม่ อยู่ใน ตัวนี้ที่เฮ็ดไม่นี่มันครบสูตรอันนี้ไปใส่มาใส่ก็แนะนำว่าหลงแล้วหลงก็ไม่หลงในทิศทาง หลงในสัพคนคือว่าเฮานำไปแล้วเกิดประโยชน์มีโชคมีลาภมันคำสู้มันเป็นประเด็นหนึ่งที่ซอยญาติโยมเขาบูชาไปแล้วรู้สึกว่าผู้ใดมากว่าดีขึ้นบ่ทุกอย่างค้าขายบ่ดีก็ดี ไปทำเฮ็ดหยังบ่เคยซื้อเลขซื้อเบอร์ก็ถูกเขาก็เงิดอยู่ว่ามันเป็นอำนาจมาได้แบบใดเนี่ยส่วนมากหลวงปู่หรืออาตมานี่ จะเน้นไปทางโชคลาภค้าขายให้เขาเจริญอยู่ดีมีสุขรุ่งเรืองประกอบสิ่งใดคือต้องรุ่งเรืองอยู่ทุกสิ่งอย่าง คือสร้างเป็นสีสัตว์สีมีชีวิตคนกูบาทกูเมื่อประมาณภาษาใดก็ใส่สร้างต้องใส่สร้างในการออกรบออกศึก ส่วนมากเขาเลยถือตำนำหน้ามานับได้ขี่มันเขาบ่เอานอกหันดีเบิด ว่าจะขนสร้างหนังสร้างประกับสร้าง อันนี้ที่รามาเยียนี่เฮ็ดเป็นสีผึ่งผึ่งตัวนี้คือน้ำมันสร้างตกมัน ได้มาจากลูกคนเลี้ยงสร้างอยู่สีอยู่จังหวัดสุรินทร์ กับอันนี้ เป็นนวด ผสมเสร็จของงาสร้างแล้วก็พวกหนังสร้างนองสร้างร่วมกันคือปลุกเสกเรียบร้อยแล้ว จึงได้นำให้ญาติโยมเพิ่นมาทำบุญสร้างสลอกศาลาสร้างเมรุหยังก็เพิ่นมาบูชาไปก็รู้สึกว่าสรรพคุณก็เป็นเอกอยู่ในด้านของช้าง คือพลังช้างทุกอย่างมันช้างมันเป็นสัตว์ใหญ่
ค่ะ
สัตว์คุณทั่วประเทศต้องใช้ช้าง พระเจ้าบาทสมเด็จเจ้าอยู่หัวทุกพระองค์มันก็ใช้ช้าง ก็เลยเอาตัวนี้มาเป็นเครื่องรางถือว่าเป็นเครื่องรางของขลังให้ญาติโยมไป สา
สาธุสาธุค่ะ
ธุ
ค่ะท่านผู้ชมจ่าป้อก็ได้มีโอกาสเดินทางไปทำบุญอยู่จังหวัดสุรินทร์เนาะค่ะเนาะก็ได้ของดีติดไม้ติดมือมาฝาก FC ทางบ้านค่ะเป็นหนวดสีเผิงน้องช้างค่ะจากจังหวัดสุรินทร์ค่ะท่านผู้ชม หนวดเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ เดี๋ยวจ่าป้อจะเปิดข้างในให้เบิ่งเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเป็นหนวดเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ค่ะ ใส่ในการเจรจาค้าขายค่ะท่านผู้ชมดีคักค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งข้างในนำกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะว่ามีมวลสารอิหยังประกอบอยู่ในนั้นแน่เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางด้านในนี่ของหนวดนี่จะมี เส้นผมแม่ธรณีค่ะท่านผู้ชมที่เห็นเป็นเส้นๆอยู่นี่เนาะค่ะเนาะหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งก็คือเครือเขาหลงค่ะท่านผู้ชม แล้วก็จะมีน้ำมัน ช้างตกมันเนาะค่ะเนาะน่องช้างค่ะหนังช้างค่ะท่านผู้ชม ใส่ปลุกเสกใส่มวลสารทั้ง3อย่าง4อย่างนี่ปลุกเสกร่วมกันเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะได้ออกมาเป็นหนวดสีเผิงน่องช้างค่ะ ใส่ในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค่ะ ใส่ในเรื่องหนุนดวงรับทรัพย์ค่ะท่านผู้ชม ผู้ใดดวงตกดวงกำลังตกเฮ็ดอิหยังก็บ่พอสิได้บ่พอสิดี ก็สามารถเอาตัวนี้ไปซอยได้ค่ะท่านผู้ชม ในการเปิดดวงรับทรัพย์เนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะเอาหนวดสีเผิงน้องช้างนี่ไปใส่ค่ะในการเจรจาในเรื่องหนุนดวงค่ะผู้ใดค้าขายบ่ดีลูกค้าบ่ค่อยเข้าร้านก็สามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชมค่ะเพราะว่าเป็นหนวดเมตตามหาเสน่ห์เว้ากับไผกับผู้นั้นฮักผู้นั้นเมตตาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ เจรจากับผู้ใดก็ เพิ่นได้ยินเสียงเราเว้านี่เพิ่นก็เกิดความเมตตาสงสารเมตตา ฮักค่ะนิยมชมชอบเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะสามารถเอาตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะในเรื่องหนุนดวงเปิดดวงค่ะท่านผู้ชมตัวนี้ไปใช้ได้ค่ะท่านผู้ชม ซอยเปิดดวงหนุนดวงเฮาเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะถ้าสนใจก็สามารถติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรของจ่าป้อเนาะค่ะเนาะ โทรมาเลยค่ะท่านผู้ชมเบอร์โทรด้านล่างเนาะค่ะเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลาท่านผู้ชมไปเพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ